เอา
เอาหกตัวบ่
ในถูกนี่มีสามตัวถือละ
เอา พุทโธธัมโมโชคหมานกะยาเด้อถ้าเลขสิออกอยู่นี่ให้มันได้ออกอยู่นี่ พุทธสีไม้ธรณี เฮ็ดจริงจริงโลด
เฮ้ย สำคัญดีนะ
อ่าสันวันนี้มื้อนี้เอา
มาหาโชค
อ่าที่ได้โชคตลาภเข้ามา
ปล่อยพร้อมแล้ว
เออ
ปล่อยพร้อมเดี๋ยวจะเล่า
ค่อยพร้อม
ให้ยืนอยู่แบบไหน
อ่าได้เวลาแล้วบัดนี้พอดีเลย
ให้เพิ่นสิพาเว้าซะก่อน
สะ
ว่ากันเนาะ
เว้าสิ
พ่อพ่อผมเลิกแล้ว
อืม
เอาเอาเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เว้าดังๆ
สัพเพกาเมตุลุเปสุจินวัฏฏะเตกันทลิเกวิมาเนระเทกาเมสลุนาคาเนเกหะตุเตภุมมาจติตุเทวาสรตวิสัมเมยะ นาคาอิสันติตาสัมติเตยัง มุนิสวราจานังสาธุโวเม
เอ วันเอ
สุนันตุอาจานะจาโรอยมทันตาจานะจาโรอยมทันตาอาจานะทันตยมทันตา
ตุ
สาธุ
สาธุ
ค่ะ
ข้าพเจ้า ขอนอบน้อมเอาสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงไว้ซึ่ง พระวิจิตรธิคุณพระปัญญาธิคุณพระมหากรุณาธิคุณเป็นพระศาสดาของเทวดาและมนุษย์ ทั้งหลายพร้อมด้วยพระธรรมและพระสงฆ์
ที่จริงแม่บ้านก็นั่งอยู่นำกันโอ้ อยู่เนาะ
ผู้เป็นมงคล ในโลกนี้ ด้วยวันนี้เป็นวันสุภฤกษ์ดิถีเป็นวันมงคล เพื่อก่อเริ่มสร้างบ้าน ของข้าพเจ้า จึงได้จัดการ อาหารคาวหวานผลไม้เก้าอย่างถวายภูมิเทวดา ผีสิงผู้สิงภาพ พูดผีปีศาจเทวดา ยมนา ทุกเหล่าที่สถิตอยู่ในบริเวณแห่งนี้ ให้มารับเอาเครื่องสังเวยที่จัดถวายนี้และข้าพเจ้าขอขมาต่อองค์เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาผีสางนางไม้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าแม่ธรณีข้าพเจ้าขอ รบกวนขอพื้นที่ปลูกสร้างขอพื้นที่ปลูกสร้าง บ้าน และโปรดคุ้มครองอภิบาลรักษา พระเจ้า และบริวารทั้งหลาย ให้ ประสบความสุขความเจริญ อ้างเอา บารมีแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยอันเป็นที่มงคลที่หนึ่งของเทวดามนุษย์ทั้งหลาย อภิบาล โยสุโตภควาระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภควตาธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆธัมมยังภะคะวันตังสาธัมมังสังฆังเกหิสักกะเลหิยะถาระหัง อโรปิเตหิอภิปูชยามะสาธุโนพันเตภควาสุจิระปรินิพุตโตปิปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานะสาอิเมสักกะเลโทตาปนากลพุเตปฏิคันหาอันตุอัมหากังทิคารตังหิตายะสุขายะสาธุสาธุสา
สาธ
ธุ
ุ
สาธุสาธุ ไม่หรอกบอก
มือนี่เป็นมือดี ยกเสาเอกนั่น นะ สร้างบ้านให้ผู้นั่น ผู้นั่นชื่อว่าอัมมาลาดีแท้นะครับ เพิ่นสิเฮ็ดร้านค้าเพิ่น ขอให้ จงมีความสุข ความเจริญ ขอให้เฮงเฮง
บ่มีโรคมีภัย
รวยรวย ชัยโย
โย ชัย
ชัยโย
ใช่โย
โย
ชัย
ชัยโย
ใช่โย
โย
เอายกจับจะใส่
โย ก
มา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 
มามาเจ้าของร้านมาเจ้าของร้านมา
ได้มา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 แม่มา
ตอนตอนยกห้องใช้
ชัยโย ชัยโย ชัยโย
ตะ จตุมหา จตุมหาลาโภ
อยู่ดีมีแหงเข้มแข็งแข็งแรง
จตุม